สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่านตอนนี้เฮาอยู่ที่บ้านน้ำปั้วอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับตอนนี้โอกาสของเฮาแล้วก็ดูตั้งไทยทำสารคดีที่ทีวีให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมวันนี้ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกวันติดครับ สองห้าหกแปดนะครับ นี่บอนี่ก็มี ชาวประมงอยู่ประมาณร้อยร้อยท่านนะครับร้อยลำเรือนะครับจะร้อยท่านถ้าร้อยลำเรือเนี่ยก็คือประมาณก็สองร้อยท่านนะครับเรือละสองลำ ก็เปิ่นเก็บกาลำเรือห้าร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ถือว่าชาวประมงได้ป่าหลายอยู่ครับ เดี๋ยวไปพอครับว่าได้ป่าหลายขนาดไหนนะครับ มาพอแล้วครับตอนนี้ลูกก้าก็มาซื้อปลากันแล้วนะครับ นี่ก็จะมีทีมงานตีเปิ่นสุภาพสตรีเปิ่นเริ่มเริ่มเริ่มขายปลาแล้วครับอันนี้อันนี้ลูก นี่ครับ มากันแล้วครับมาซื้อกันแล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมาพอแล้วครับ ก็คงจะ อยู่ตั้งข้างถนนก่อนเพราะว่า ลูกก้าเปิดมาซื้อปลานักนะเขาจะอยู่ข้างนี้นะครับคงจะขยับขยายไปไหนไม่ได้เตือ อ่าไปแล้วนะคุณพี่ไปแล้วครับวันนี้นะคงจะได้ลาบแล้วครับวันนี้นะ เอา ก็คงจะหมดบอกกันวันนี้แล้วครับคงบ่ได้เอาปิกบ้านแล้ววันนี้นะครับ <laughs> นะครับตอนนี้ก็ชาวประมงก็ยังอยู่ ใน บ่อป่าอยู่นะครับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนนะครับวันนี้ขออ๋อคนพี่นี่ เอา ไปแล้วครับเอาบรรทุกไปบ้านแล้ว <laughs> มานั่งขายแล้วกัน <laughs> อากาศร้อนละหนีติ๊กๆแล้ว
อากาศร้อนจ้ะปลามันจะแหลว
เออป่ามันจะเขาบอกว่าไปใส่ในแช่เย็นครับเพื่อนๆถ้าแผลใครได้ก็มาลงชื่อตรงนี้นะครับ
บ่อันเนื้อมันนิ่มแล้วมันจะเสียรสชาติปลา
ผม โอ้มันจะเสียรสชาติครับเพื่อนๆผมจะปิดคลิปไปตรงนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ